ผมถามว่ามันโหดร้ายสำหรับผมมากไหมไม่เกิดกับใครไม่มีใครรู้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า กับเขากับครอบครัวเราแบบนี้น้ำตาเก่าที่เสียแม่ยังไม่ทันแห้งน้ำตาใหม่ไหลมาที่การจากไปของพ่ออีกและวันนี้ผมเชื่อว่าพ่อไปสวรรค์แม่มารับพ่อไปสวรรค์และผมอยากจะบอกว่า พ่อกับแม่ในชาติหน้าถ้าผมได้เกิดผมขอเกิดเป็นลูกพ่อแม่ นี่คือความเจ็บปวดที่ผมเจอ มันแค่เห็นรถถอยมา มันก็นึกภาพที่รถคันนี้ ถอยแม่มาแบบเดียวกัน พอเปิดมา เห็นสภาพเดียวกับที่เคยเห็นแม่ ผมถามว่ามันโหดร้ายสำหรับผมมากไหมทุกอย่างมันเหมือนกันหมดมันเป็นภาพเดียวกันหมด และภาพนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณไม่เกินเจ็ดวัน หนูลองคิดดูสิว่าอาจะไหวไหมซึ่งมันโหดร้ายมันทารุณมันเจ็บปวดมัน มันเกินที่จะบรรยายที่จากเราจะรับได้เราเป็นลูก เราทำหน้าที่ของลูกที่ดีที่สุด ให้กับแม่ เราต้องการให้พ่อแม่เรามีความสุข เราใครพูดว่าแม่อายุเก้า แปดสิบเก้าพ่อเก้าสิบสี่อายุยืนนะเราดีใจเรามีความสุขมาก เราอยากให้พ่อกับแม่เรา อยู่เคียงข้างกันเราไปตลอด แต่มันไม่ใช่ มันไม่ได้ เห็นสภาพมาผม ผม ผมเหนื่อยผมบอกตัวผมเหนื่อยเหนื่อยมากๆปกติผมเป็นคนเข้มแข็งนะผมเป็นนักสู้นะ แต่ผมยอมแพ้ผมยอมแพ้ ยอมจริงๆ ไม่เกิดกับใครไม่มีใครรู้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า กับเขากับครอบครัวเราแบบนี้ ภาพเดียวเนี่ย ในชีวิตผมอะ ผมจะลืมภาพเดิมๆแบบนี้ไม่ได้ อีกยี่สิบปีสามสิบปีถ้าผมยังมีชีวิตอยู่ผมก็ลืมภาพนี้ไม่ได้มันโหดร้ายมันทรมานมันเจ็บปวดมันทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ไม่รู้เอาอะไรมาบรรยายน้ำตาเก่าที่เสียแม่ยังไม่ทันแห้ง น้ำตาใหม่ไหลมาที่การจากไปของพ่ออีกมันมันโหดร้ายมากมันไม่ทิ้งระยะเวลาให้ผมได้ มีคนปลอบใจผมเยอะๆจนผมดีขึ้นไม่มีการทิ้งเวลา เวลามันไล่เลี่ยงกันแค่สัปดาห์เดียวมันมันยากที่จะทำมันเหนื่อยเหนื่อยจริงๆคือก่อนที่ปู่จะเสียเนี่ย มีคนมาทักผม บอกว่าเจ้ากรรมนายเวร ที่วัดคูหาสวรรค์เนี่ย คุณเป็ดต้องไปแก้นะ แรงมากนะ แรงมาก จะต้องไปแก้นะเพราะว่าต้นตระกูลแม่เนี่ยเป็นคนพัทลุงอยู่ที่พัทลุง เราก็จะไปนัดวันที่สามสิบ แม่เสียยี่สิบเก้า หลังจากแม่เสียเสร็จพ่อก็โอเคดูดีขึ้นเราก็กำหนดวัน ว่าเราจะไปวันที่เก้า แล้วก็สั่งที่วัดวันที่เก้าเราลงเดินทางนะจองตั๋วบินอะไรเสร็จเรียบร้อย ตีห้าสี่สิบสองทีพ่อเสีย มันมันบังเอิญกันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เราบอกยังไงผมก็ต้องไป ผมก็ต้องไปแก้กรรมให้พ่อผมผมก็ต้องเข้าไปทำพิธีแก้กรรมให้พ่อผม ทั้งพ่อทั้งแม่จะได้แก้กรรมไม่เสร็จ ว่าใครเคยคิดอะไรใครลูกหลานรุ่นเก่ารุ่นอะไรรุ่นใหม่ที่ทำด้วยตั้งใจก็ดีหรือไม่ตั้งใจก็ดีหรือเกิดอะไรกันขึ้นก็ดีนะในตระกูลแม่ในตระกูลโรจนะหัสดินในตระกูลเก่าของแม่เนี่ย กับในตระกูลใหม่ของพ่อโพวิจิตรเนี่ยถ้าทำอะไรไม่ดีไว้ที่นี่หรืออะไรก็แล้วแต่หรือเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ที่ทำตั้งใจก็ดี ก็ขออโหสิกรรมให้พวกผมเถอะ นะเปิดทางให้พ่อกับแม่ ไปสู่สวรรค์ในขณะผม ในขณะที่ผมเนี่ยผม ผมไม่ไหวจริงๆผมไม่ไหวผมยอมผมไม่ไหว ผมไม่ไหวจริงๆพอได้ทำก็กลับมาก็รู้รู้อยู่แล้ว ว่า เรารู้ก่อนล่วงหน้านะว่า ว่าพ่อไม่ไหว พ่อเริ่มไม่ไหววันประมาณวันที่ห้าวันที่หก พ่อถามคุยกับคนดูแลที่ป่วยด้วย จะมาโทรหาย่าเลยนะ ให้มารับปู่ว่าปู่จะกลับแล้ว แค่ประโยคนี้ผมก็ไม่ไหวนะต้องต้องที่ผมไม่เคยบอกไม่อ้ามบอกพ่อผมเด็ดขาด เราก็โทรไปให้กำลังใจลูกหลานโทรไปให้กำลังใจทุกคน ผมโทรไปเนี่ยเขาไม่พูดอะไรกับผมเลย เขาพูดเพียงคำเดียวประโยคนึงคืออยากกินกล้วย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 ผมพูดอย่างอื่นก็ไม่ฟังเขาจะพูดอย่างอยากกินกล้วยเพราะเขาทานกล้วยที่บ้านเนี่ยเยอะมาก วันครึ่งหวีนี่เขาทานทุกวันตอนที่สมัยอยู่บ้านผมเนี่ย ก็ดูแลอยากกินกล้วยเป็ดอยากกินกล้วยพ่ออยากกินกล้วยพ่ออยากกินกล้วยที่ได้คุยกับผมครั้งสุดท้ายแล้วหลานคนอื่นก็บอกก็พอหลานคนอื่นพูดเป็นไงสบายไหม อืมก็โอเคก็ได้ไม่รับแล้วก็ไม่รับอะไรทั้งสิ้นแล้ว ออกซิเจนก็เริ่มเหลือน้อยจนวันที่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 แปด วันที่แปด หมอก็โทรมา ก็ถามว่าคุณเป็ดจะยังไง ตอนนี้ออกซิเจนของพ่อเนี่ยเหลือไม่ถึงห้าสิบนะผมบอกว่าแล้วถ้าเผื่อเจาะล่ะ ต่อท่อล่ะ คือมันมีอยู่สองประเด็นหมอการันตีให้ผมได้ไหมว่าพ่อจะอยู่ได้แค่ไหน ทาง คุณหมอบอกว่าคุณเป็ด ตอนนี้ท่านเก้าสิบสี่แล้วนะ ถ้าต่อท่อมันเจ็บนะ มันเจ็บแล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตต่อได้กี่วัน กับการที่ไม่ต่อและปล่อยให้ท่านไปเหมือนตะเกียงค่อยๆดับไปมันจะดีกว่าไหม ผมก็กับพี่น้องทุกคนก็ปรึกษากันโอเคก็ต้องปล่อยพ่อไป มันมันเจ็บปวดมันเจ็บปวดอ่ะ พอรู้ว่าปล่อยพ่อไปนะมัน มันมัน มันสิ้นทุกอย่างคือผมเชื่อว่าคู่นี้เจ็ดสิบปี ที่เขาเดินเกี่ยวแขนกันเจ็ดสิบปีเขาไม่เคยห่างจากกันเขาห่างกันแค่เจ็ดวันที่ที่ผ่านมาเนี่ย แล้ววันนี้ผมเชื่อว่าพ่อไปสวรรค์แม่มารับพ่อไปสวรรค์แล้วผมอยากจะบอกว่า พ่อกับแม่ในชาติหน้าถ้าผมได้เกิดผมขอเกิดเป็นลูกพ่อแม่ ไม่ว่าเราจะจนตอนสมัยเด็กๆจนมากแค่ไหนผมก็อยากจะเกิดกับอยู่กับพ่อกับแม่ ผมขอแค่นี้ ก็บอกให้พ่อไปสวรรค์แม่มารับพ่อแล้ว พ่อไปอยู่กับแม่นะ ในชาติหน้าผมขอ ขอผมได้ ไม่ว่าเราจะลำบากจนไม่มีกินในสมัยเราเด็กๆสักสิบเท่าผมก็อยากอยากเป็นลูกของเขาทั้งสองคน นี่คือความเจ็บปวดที่ผมเจอ มันไม่ไหวจริงมัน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 เหนื่อยจริงมันเหนื่อยมันเหนื่อย มันเหนื่อยในอกมากมันเหนื่อยคือบางทีเราเราบอกเราเป็นคนเข้มแข็งแต่ถึงเวลาปั๊บเนี่ยมันเข้มแข็งยังไงก็ไม่ไหวเรื่องอ่อนแอมันก็ต้องเข้ามาแทรกอย่างเนี้ย ที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย ผมว่ามันมันไม่มีใครรับได้นะมันรับยากจริงๆมันมาแรงมากมันโถมมาผมแรงมากโถมมาแรงมาก โอเคนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ